ตั้งแต่อยู่มาตั้งแต่รุ่นพ่อของแฟนนะเขาก็ขายลูกชิ้นปลานี่มีชื่อที่สุดแล้วก็พวกห้อยจ้อแฮกกึ้นอะไรเงี้ยตั้งแต่รุ่นพ่อเขาก็ต้องหกสิบกว่าปีแล้วนะที่เรามาเพิ่มตอนหลังนี่ก็คือพวกของเจอะรวมๆแล้วก็ห้าหกสิบปีนะนั่งอยู่ตรงนี้ก็ประมาณสิบกว่าปี มันก็ขายดีตามเทศกาลทุกอย่างอะตรุษจีนศาสตร์จีนไหว้พระจันทร์หรืออะไรเงี้ยเป็นศาสตร์ที่เขาต้องซื้อกับข้าวอะไรไปไหว้นะเขาก็จะซื้อพวกห้อยจ้อแล้วก็ลูกชิ้นกุ้งเนี่ยเดี๋ยวนี้ ดังมากลูกชิ้นกุ้งเพราะว่ากุ้งเนื้อเด้งอร่อยใส่กุ้งเยอะซื้อไปวางไหว้สบายแล้วพวกนี้ตอนหลังๆเนี่ยแต่ก่อนนี่ไหว้เป็ดไก่กันใช่ไหมไหว้เจ้าที่หลายที่มันก็เยอะไงแล้วหลังๆเขาก็มาเอาเป็นห้อยจ้อแฮกกึ้นกุ้งไปรวมกันเป็นสามอย่างหรือห้าอย่างหมูหน่อยชิ้นหนึ่งไข่อะไรอย่างเงี้ยรวมกันมันจะได้วางไหว้แล้วสะดวกมันก็ไม่ต้องไปซื้อเยอะบางคนเดี๋ยวนี้ก็ต้องประหยัดนะนะขายดีทุกเทศกาลแรกๆเราก็ไม่ได้ขายพวกนี้หรอกพอหลังๆตอนเจนี่เราขายพวกนี้แล้วมันเราก็ว่างไงเขาก็ไปซื้อเจกันหมดในซอยนี้ต้องขายตามเทศกาลพอดีแม่แม่แฟนเขาบอกว่ายำเกี่ยมฉ่ายมาขายเพราะว่ากินตอนเจมันจืดๆจะได้กินเผ็ดๆร้อนๆใส่ข่าใส่พริกขี้หนูเราก็เลยลองยำดูมาขายเออก็ใช้ได้มันก็เลยขายดีทั้งปีเลยนะพวกเกี่ยมฉ่ายเนี่ยส่วนมากจะเป็นขาประจำ ก่อนโควิดนี่ก็มีทั้งต่างประเทศทั้งฝรั่งยังกินเลยเกี่ยมฉ่ายนะเขาเคยกินที่ไหนไม่รู้แต่บางทีเรายังบอกเออเธอเผ็ดเธอกินได้เหรอฝรั่งเขาบอกเคยกินแล้วแล้วก็เป็นพวกต่างชาติคนสิงคโปร์อย่างเงี้ยมาแต่ช่วงนี้โควิดมาไม่ได้เขาก็คร่ำครวญกันอยากจะกินแล้วเกินในซอยนี้มันก็หลากหลายนะที่ตลาดอื่นว่าเงียบๆแต่ซอยนี้เขาก็เดินกันตลอดยังไงมาที่นี่ก็ได้ครบทุกอย่าง ไอ้พวกนี้ส่งต่างประเทศไม่ได้เพราะเขาต้องตรวจเยอะแต่เรามีส่งเคอรี่บางคนนี่เขาซื้อไปฝากแม่เขาญาติเขาที่เชียงใหม่ที่ยะลาที่หาดใหญ่อะไรเงี้ยแล้วเขาได้กินใช่ไหมเขาก็จะโทรมาถามว่าจะส่งยังไงอะไรอย่างเงี้ยลูกสาวก็เลยบอกว่าทำเป็นส่งเคอรี่แล้วเขาจะมีเพจ Facebook เจ๊แดงอะแล้วเข้าไปแล้วมีวิธีการจ่ายเงินจะส่งยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าลูกค้าต่างจังหวัดไกลๆก็ได้กินอย่างเงี้ย หนึ่งเลยก็ซื้อลูกชิ้นกุ้ง ชามเล็กก็ครึ่งโลชามใหญ่ก็โลหนึ่งเพราะว่าเก็บได้บางคนก็ซื้อก่อนเป็นสิบวันเอาไปเก็บแช่แข็งแล้วก็เอามาละลายแล้วทอดใหม่แล้วก็วางไหว้ก็ได้เป็นชามไม่เสียง่ายแล้วก็ห้อยจ้อร้อยยี่สิบมันจะปูเยอะหน่อยอร่อยแต่เนื้อเดียวกว่าเจ็ดห้าถ้าประหยัดก็เจ็ดห้าแห้กึ้นก็กุ้งเจ็ดสิบห้าเหมือนกันแล้วก็ลูกชิ้นลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยอร่อยนะเต้าหู้แคะเอาไปวางชามทำเป็นน้ำแกงแกงจืดอะไรอย่างเงี้ยเก็บง่ายหน่อยของฉันทำสุกแล้วแล้วใช้เต้าหู้อย่างดีมีรสชาติซื้อไปเก็บได้บางคนก็ไม่อยากมาใกล้ๆมันจะคนแน่นเวลาเดินนะเบียดเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอแล้วซื้อเอาไปไว้มันสะดวกหน่อยเพราะถึงวันนั้นนะเวลามาใกล้ๆอ่ะคนมันจะเยอะ แรกๆก็จะหนักหน่อยทุกทีนะตีสี่ตีห้าเลยคนก็มาเดินแล้วนะหลังๆนี่เจ็ดแปดโมงยังไม่มาเดินเลยตอนนั้นที่โควิดรอบแรกอ่ะใหม่ๆเขาก็กลัวกันแหละมาสายๆหน่อยพอซาซาไปหน่อยเขาก็มาเหมือนเดิมแต่โควิดรอบสองนี่หนักขึ้นหน่อยแต่ว่าคนมาซื้อใกล้ๆยังใกล้ปีใหม่ขายดีนะคนเยอะเดี๋ยวนี้นะกว่าจะขายได้วันที่สามสิบ สามเบ็ดหนึ่ง สามวัน <laughs> แล้วนี่ตรุษจีนยังไม่รู้เลยว่าเป็นยังไงแต่ก็มีขาประจำนะเขาก็เคยซื้อนะยังไงก็ต้องไหว้ก็ต้องมาซื้อมาเรื่อยๆที่ร้านเปิดประมาณหกโมงพวกนี้ทอดใหม่ๆทุกวันกว่าจะพร้อมอะไรพร้อมเสร็จก็ประมาณเจ็ดโมงเช้าปิดก็ประมาณห้าโมงเพราะคนก็น้อยละตั้งอยู่ที่ซอยเยาวราชหกตรงข้ามตลาดเก่าแล้วก็หน้าปากซอยมีผัดเกาลักเชียงปู่เข้ามาง่ายเข้ามาในซอยซ้ายมือก็ห้องที่เก้าในซอยนี้มันก็ขายของทุกอย่างเข้ามาซอยหนึ่งได้เป็นหลายอย่างทั้งกระดาษไหว้เจ้าทั้งอะไรเรียบร้อย